สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ เอ่อ ลืม <laughs> วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะคะทุกคน อ่ะ เอาล่ะขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขอนำเสนอร้าน Super Special Shop นะคะ เติมง่ายเติมถูกแล้วก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password เลย เพียงแค่ใช้ลิงก์ส่งให้เขาเท่านั้นเองนะ ส่วนวิธีการเติมสามารถทักไปสอบถามทางร้านหรือดูคลิปของแม่บ้านได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อของร้านก็ดูได้ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหน้าเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ Official ก็แล้วแต่จะสะดวกเลย ส่วนราคานั้นก็ขอบอกไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน ซึ่งราคาณตอนนั้นขอให้เช็คกับทางร้านด้วยนะคะ เพราะว่าราคาจะมีการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะคะ หากใครบอกว่าติดตามมาจากช่องแม่บ้านเขาจะมีแพ็คส่วนลดให้สำหรับแพ็คใหญ่สุดด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตแล้วก็กิจกรรมกันนะคะ วันนี้กิจกรรมแอบอัดมาให้จุกๆอยู่เหมือนกันนะคะ มีต่อเวลาเรื่องบัฟดอกอะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย ไปเลยฟิวเพิ่มเติมปรับปรุงนะคะสำหรับวันนี้ก็คือมีลีกกิลนิดหน่อยนะคะ ก็คือลีกกิลเป็นเนื้อหา พี วี พี ในรูปแบบกิลที่ได้ทำเดินการแข่งขันมาช่วงทดลองนะคะกำลังจะเข้าสู่ช่วง hot time พิเศษแล้วเอ่อก่อนการมาถึงระยะเวลาการแข่งประจำนะคะ โดยช่วงนี้นะคะ ท่านจะสามารถรับฉายาพิเศษของลีกิลรวมไปจนถึงการดำเนินกิจกรรมที่เต็มไปด้วยรางวัลมากมายนะคะ เมื่อช่วงเวลา hot time พิเศษของการแข่งขันจบลงวันที่ สาม กรกฎาคมเนี่ย จะมีการนำเสนอลีกกิลอย่างเป็นทางการ ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการเตรียมการประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ซึ่งในระหว่างที่รอในช่วงนั้นเนี่ยจะมีประตูซูลาเรมานะคะ ประตูซูลาเรก็คือการตีกันด้วย สาม วี เอส สาม นะคะ ไม่ก็เป็นการจำกัดเกียร์ด้วยนะคะ ในระดับหนึ่ง ซึ่งก็สามารถไปสนุกกันในโซลาเรก่อนได้นะคะสำหรับสาย พี วี พี นะจ๊ะ โอเค ต่อไปนะคะเอ่อใช้งานหินครอนสำหรับชุดและเครื่องประดับทักษะความชำนาญชีวิตได้แล้วนะคะ ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยชุดเอ่อเก็บรวบรวมหรือตั้งอะไรทุกอย่างของโลเกียมาโนอะไรพวกนี้มันไม่สามารถใช้หินคอนได้นะคะ ซึ่งตอนนี้สามารถใช้ได้แล้วนะคะ ในการตีบวกนั่นเองนะคะ ทุกคน <laughs> ซึ่งก็อู้แม่บ้านก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเออใช่มันใช้ไม่ได้เลยเนาะตอนที่แม่บ้านนั่งตีชุดหมาอยู่มันก็ไม่ได้นะคะ แต่ปัจจุบันตอนนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากใช้หินครอนในการช่วยก็นั่นแหละค่ะ จัดไปนะคะ ซึ่งก็นั่นแหละนะคะอาโนดก็จะใช้เยอะนะคะ ต่อไปค่ะสงครามฐานและครอบครองนะคะ หลังจากการปรับปรุงสงครามฐานก็มีนักผจญภัยจากกิลด์จำนวนมากเพลิดเพลินไปกับการทำสงครามในปัจจุบันนะคะ และได้มอบข้อเสนอแนะมากมายให้กับพวกเรานะคะ ซึ่งเขาก็ได้ทำการปรับกติกาให้สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพื่อแก้ปัญหาเอ่อแก้ไขปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แม้ว่าจะมีนักผจญภัยนะคะที่ชอบในการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ก็ในทางกลับกันก็จะมีคนที่รู้สึกว่าไม่ชอบหรือว่ากังวลอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะพยายามนำทุกๆข้อเสนอเอามาวิเคราะห์รวมกัน แล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขให้เอ่ออย่างดีที่สุดนะคะ ก็คือจะพยายามทำให้ดีที่สุด แต่มันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าถามแม่บ้านนะคะ อุ๊ยถ้าถามแม่บ้านนะ จากที่แม่บ้านเอ่อกิลแม่บ้านเนี่ยลงวอจำนวน สามสิบ คนกับ ห้าสิบ คนนะคะ โดยส่วนตัว คือจริงๆจะกี่คนอะมันเหมือนกันหมด มันต่างกันแค่เรื่องรางวัล ซึ่งเรื่องรางวัลเนี่ยแม่บ้านรู้สึกว่าแม่บ้านแอบอยากให้เขาเพิ่มรางวัลเป็นเศษก็ได้ เดี๋ยวก็ต้องไปเสนอเขาอะแหละ ว่าเป็นเศษก็ได้ในแบบ สามสิบ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเออเอาเป็นเศษแบบประดับเดโบก็ได้อย่างน้อยคือคนที่กิลเล็กๆ หรือว่าคนที่ไม่พร้อมเข้า ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า เนี่ย จะได้รู้สึกว่าเอออย่างน้อยฉันก็แบบมีของไปสู้อะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ให้แต่แบบคนที่ ห้าสิบ กับ เจ็ดสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย ในความรู้สึกแม่บ้านนะ ซึ่งอันนี้ก็อยากจะให้เขาปรับเหมือนกัน เอาเป็นเศษก็ได้แบบสะสมไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม ซึ่งอันนี้ก็ติดอยู่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียว แล้วก็มี เอ่อ โหนดอะไรเอ่ยเนี่ย มันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะ บางทีก็จบเร็วเกิน ยี่สิบสอง นาทีจบอะไรเงี้ย งง จบแบบฮะ โดนตัดจบแบบละครไทยอะไรแบบเนี้ยค่ะ <laughs> แต่บางทีก็แบบโอ๊ยนานลุ้นดี แต่ก็เออมันก็สนุก มันคือสนุกนะ แต่มันบางทีมันก็แบบจบเร็วมากอะไรเงี้ย บอกไม่ถูก มันก็พูดยากค่ะสำหรับโหนดอะไรเอ่ยนะ แต่โหนดอย่างอื่นก็คือแม่บ้านโอเคแล้ว แล้วก็โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับความคิดเห็นแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวก็ต้องรอกันดูต่อไปว่าเขาจะปรับปรุงไปในทิศทางไหน ก็ถ้าคนส่วนใหญ่เขาว่ายังไงมันก็ต้องปรับไปตามนั้นนะนะคะ บางทีแม่บ้านชอบแบบนี้ แต่ถ้าคนอื่นแบบอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเซิร์ฟไม่ชอบมันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ต้องตาม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเซิร์ฟนะจ๊ะ โอเค ต่อไปเซตอาหารครอนรสชาติดีเยี่ยมนะคะ เออเซตอาหารครอนรสชาติดีเยี่ยมนะคะเอ่อเพิ่มผลอัตราการหลบหลีกการโจมตีพิเศษบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อ อือหือ เดี๋ยวดูซิ มันมีอย่างอื่นอีกไหม มันโอเคเพิ่มแค่นี้นะ โอเคสำหรับอันนี้นะคะ เอ่อสร้อยคายอาและอัญมณีดวงตาแห่งคีเมราจะถูกลบออกนะคะทุกคน ก็ไม่สามารถหาได้อีกต่อไปเยียวนะคะ มันคืออะไรเนี่ย <laughs> คือแบบบางอย่างก็ไม่ได้ใช้จนแบบแม่บ้านงงเองเลย อ่า โนดห้าสิบคนนะคะ หรือว่าอาณาเขตเมเดียและบาเลนเซียนะคะ ได้ถูกเพิ่มค่าเลือดให้เป็นสูงสุดที่ แปดพัน เด้อฐานเสบียงกลับมาแล้วนะคะทุกคนก็ใช้กองทุนกิว ห้าสิบ เอ็ม นะคะ ในการซื้อก่อตั้งแค่ ห้า วินะคะ แล้วก็สร้างได้สูงสุด หนึ่งอันเดอร์ก็คือฐานเสบียงเนี่ยจะเป็นการซ่อมแซมฟื้นฟูม้าหรือซื้อไอเทมกิวต่างๆนะคะ ก็คือตอนที่วอลใหม่มาฐานเสบียงมันโดนเอาออกไปนะคะแต่ตอนนี้โอเควันแพทวันนี้ก็คือเอากลับเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเรียบร้อยนะคะ ก็หมดเท่านี้นะคะสำหรับแพทอัปเดตนะคะ ซึ่งฉันอยากว่าไปอาทิตย์หน้าแล้วพวกเธอฉันจะไปซื้อชุดเมชี <laughs> โอเค มาไปดูกิจกรรมกันนะคะ ไปกันเถอะไป กิจกรรมภารกิจท้าทายแห่งโชคจ้า ภารกิจนี้ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เออกิจกรรมนี้นะคะ คือถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนะคะ หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะจ๊ะ ออนไลน์ทุกวัน เออเดี๋ยวนะ เพิ่มต่อเกมนะคะ ก็รับไปเลยหินคอน ห้าร้อย กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่สอง แล้วก็กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพแบบที่สาม แบบดำรงชีวิตเฟลสแต็กหนึ่งร้อยนะคะ สามารถรับได้ตระกูลละหนึ่งครั้ง on เกมปุ๊บเอาไปเลย แล้วก็ออนไลน์ให้ครบ สามสิบ นาทีนะคะ จะได้รับใบสนับสนุนของจอริน เออนี่สาย life skill แล้วก็อันอะแล้วก็คัมภีร์เพิ่มอัตรา drop นะคะ หกสิบนาทีได้รับชาดำเหล้าร้อนของลาล่า แล้วก็คัมภีร์โชโอมูลนะคะ ก็คือ item drop บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าสิบ นาทีนะคะ ได้เฟสแตกสุ่มตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบ แล้วก็ขวดน้ำตาแห่งกำลัง แล้วก็ปิ่นโตบาลักมหัศจรรย์นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือให้ทุกคนให้ทุกสายแหละ ทั้งสาย life skill สายมาสายฟาร์มนะคะ โดยประมาณก็ on ๆกันเถอะนะคะ กิจกรรม Hot Time Focus เพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะคะอู้ถึง สิบเก้า มิถุนายนเอามันเพิ่มต่ออีกนะเนี่ยเออค่าประสบการณ์ต่อสู้บวก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าประสบการณ์ทักษะบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตรา drop item หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน oh my god โอเค จุกๆกันไปนะคะ ถึง สิบเก้า มิถุนายนเลยนะคะ ช่วงนี้แม่บ้านก็แบบฟาร์มทุกวันเลยนะคะไกฟิน forever เอ้ย กิจกรรมรางวัลพิเศษรายวันแล้วก็บัตรผ่านพิเศษนะคะ รางวัลบัตรผ่านพิเศษกลับมาอีกแล้วนะคะ ซึ่งดีมากค่ะ แจกนะคะ จงแจกเยอะๆเลย <laughs> ใคร on อยู่จะรู้เลยนะคะว่าช่วงนี้เขาแจกจุกแจกจริงนะคะ คือไม่มีโค้ดก็จริงแต่ว่าเขาแจกเรื่อยๆนะคะ แต่คุณแค่ต้อง on เกมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ติดตามแม่บ้านไว้นะจ๊ะ <laughs> อ่ะ อันนี้นะคะ ระยะเวลาจำหน่ายถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะสำหรับบัตรผ่านพิเศษ แต่ว่าเออออนไลน์เนี่ยจะได้ถึง เจ็ด สิงหาคมเลย ก็คือสามารถแบบมีวันอู้ได้ถ้าเผื่อใครจะอู้นะคะ แต่จริงๆก็แนะนำให้ on ให้ครบดีกว่า ซึ่งบัตรผ่านพิเศษตัวนี้ก็ราคาเท่าเดิมนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเอาจริงๆคือถือว่าแพงพอสมควรเลย แต่ว่าเอ่อของคืออย่างที่บอกถ้าของถ้าเราแบบอยากได้ชุดได้อะไรอย่างเงี้ยมันมันคุ้มอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าจริงๆก็ตอนเนี้ยนิดนึงเนาะก็แบบรอมีใบลดราคาก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีระยะระยะเวลาที่เราคิดประมาณสองเดือนเลยนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ โอเค แล้วก็มีเป็น step up ด้วยนะคะ ก็คือเอ่อซื้อรอบแรกนะคะ แล้วก็สามารถซื้อ step up รอบสองได้ ก็คือสามารถได้รับของพิเศษเพิ่มอีกนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ย ขอโทษ ราคา หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะคะ ลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็แอบแพงอยู่เหมือนกัน อ่ะทีนี้ขออนุญาตพามาดูของรางวัลแบบรวดเร็วเลยนะคะ ช่องแรกคือได้ทุกคนอยู่แล้วแค่คุณออน เพราะฉะนั้นแม่บ้านจะไม่พูดถึงนะคะ เอาช่องพิเศษนะคะ ที่ต้องเติมเงิน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ของรางวัลรอบนี้ก็สำหรับสายตีบวกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเฟลสแต็กหนึ่งร้อยยี่สิบ หินคอน หนึ่งพัน ก้อน หรือว่าต้นกำเนิดแห่งความมืดเอาไว้เพิ่มเฟลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสำหรับสายตีบวกจุกๆเลย แล้วก็มีของมาด้วยนิดหน่อย แต่ไม่ไม่ไม่ของมาไม่ใช่ประเด็นหลัก มันเป็นส่วนใหญ่ไปอยู่กับพวกของสายตีบวกนะคะ ทีนี้ชุดแฟร์เนี่ยมีให้หนึ่งกล่องนะคะ ก็เป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมนะคะ เท่ากับว่าคุณจะได้หินครอนไปเลยจุกๆ ถ้าคุณเอาไปย่อยนะ ถ้าเกิดย่อยนะคะ ก็จะได้หินครอนไปอยู่ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย อันปะ หรือเยอะกว่านั้นนี่แหละจำไม่ได้แล้วขออภัย อืม ซึ่งนะคะอย่างที่บอกคือถ้ามีใบลดราคาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ไม่ว่าว่าคุ้มเลย เหลือสักแบบ ห้าร้อย หกร้อย อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าว่ากำลังดีนะคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณไม่ใช่สายตีบวกนะคะ คือหินคอนก็ไม่ได้อยากได้อะไรแบบเนี้ย เออเฟสแต็กก็มีเยอะแล้ว หรือว่าไม่ได้เอา ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าบัตรพิเศษรายวันรอบนี้เหมาะกับสายตีบวกล้วนๆเลยเด้อ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือแต่นั่นแหละ เพราะว่าชุดแฟร์เนี่ยไม่ใช่ประเด็นหลักของซีซั่นนี้ ต้องบอกว่าไม่ใช่ประเด็นหลักของบัตรพิเศษรอบนี้นะคะ เพราะว่ากล่องเลือกรับชุดพรีเมียมเนี่ยจริงๆบางทีเขาเอามาขายแบบครึ่งราคาด้วย ก็คือเหลือแบบสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเออมันมีเอามาขายเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้พูดกันตรงๆนะคะ อันนี้แม่บ้านแนะนำแบบตรงๆเลยก็คือนั่นแหละ ถ้าคุณไม่ใช่สายตีบวก ไม่ได้แบบเอาหินคอนไปตีบวก เอาเฟลไปตีบวกอะไรใดๆ ก็ไม่แนะนำให้ซื้อนะคะ แต่ก็อย่างที่ว่าเขาจะซื้อแบบใครแบบโอ้ผมสายตีบวกครับแม่บ้านว่าดิฉันสายตีบวกค่ะ ก็รอลดราคานิดนึงก็ได้นะคะ รอมีใบลดหน่อยก็ได้ แล้วค่อยค่อยจัดนะคะ ส่วนใครไม่ใช่สายตีบวกเลย แนะนำให้ข้ามไปเลยนะคะ ก็คือออนแค่เอาแถวหน้าอย่างเดียวพอ แถวหลังก็ปล่อยไปนะคะ โอเค เพราะว่าราคามันก็ไม่ถูกนะ <laughs> โอเค ตามนี้นะคะ อ่ะ เอ่อ แล้วก็วันสุดท้ายแจกเป็นหน้ากากดำน้ำม้าน้ำนะคะ ของผู้หญิงจะเป็นแบบนี้ เอ๊ะ แม่ แม่บ้านไม่แน่ใจเขาแยกชายหญิงแบบนี้หรือยังไง แต่ว่าอันนี้คือเหมือนอยู่บนน้ำ อันนี้คือใต้น้ำนะคะ คือแบบสวยจึ้งจัง เนาะ จอนอยู่บนน้ำสวยนะ อยู่ในน้ำก็สวยนะ <laughs> เป็นแบบว่าหน้ากากดำน้ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดได้แล้วก็ไปลองกันนะคะทุกคนกิจกรรมสกัดหินคาพระอันหนึ่ง silver นะคะโดยอัตราการสกัด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะ ใครรอกิจกรรมนี้อยู่ฮูเร่กลับมาแล้วนะคะ รีบได้รีบนะคะ เพราะว่านานๆจะมาสักทีนึงนะจ๊ะ ก็คือนานๆทีก็แบบ สองสาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ กิจกรรมสกัดหินคาพามาเร็วนะคะ แล้วเอาไปเลยนะคะ หนึ่ง silver เท่านั้นแทบจะแบบฟรีอยู่แล้ว สามารถไปสกัดหินคาพาได้เลยนะคะ ในแต่ละเออช่างตีเหล็กในแต่ละหมู่บ้านนะคะ กิจกรรมยาวๆไปประมาณเกือบเกือบสองประมาณเดือนครึ่งอ่ะเพราะว่ามันถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเลยนะคะ การใช้เชื้อเพลิงในการถ่ายโอนเพียงหนึ่งอันเท่านั้นโอ้โห อ่ะอันนี้ก็มานะคะ เหมือนกันเลยนะคะ จนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเลยนะคะ ซึ่งเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีการแจ้งว่าจะมีการปรับปรุงความแม่นยำลดความเสียหายและหลบหลีกพร้อมกันกับลดจำนวนการโจมตีของคาชาตัวละครผ่านวันผ่านวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะคะ ทุกคนโอเค ก็กิจกรรมนี้นะคะ ใครจะโคลนตัวละครนะคะ ใครทุกคนบ่อยๆอย่างแม่บ้านอะไรอย่างงี้ก็เอาแล้วนะคะ กิจกรรมนี้มาแล้วใช้แค่หนึ่ง silver เอ้ยใช้แค่ใช้แค่ สิบ เอ็ม นะคะ หรือว่าเชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมันนี้แค่หนึ่งอันเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะไปลองตัวไหนอะไรโคนกันไปเลยรัวๆนะคะลุยลุยลุยกิจกรรมเตรียมเทศกาลหมู่บ้านร่วมกับลาร่านะคะ กิจกรรมมีถึง สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เด้อหนึ่งเลยนะคะ รับ quest กิจกรรมเตรียมอาหารสำหรับงานเทศกาลจากไลน์ เอ็น พี ซี ลาร่าที่อยู่ที่ไฮเดียวนะคะ แล่เนื้อแกะห้าอันเอาไปให้ลาร่า รับกิจกรรมเอ่อเนื้อแกะย่างห้าอันจากลาร่านะคะ เสร็จแล้วก็ส่งจะส่งอาหารร้อนๆไปให้แก่ เอ็น พี ซี ต่อไปนี้นะคะ ซึ่ง เอ็น พี ซี ก็อยู่ที่ไฮเดียลหมดเลยนะคะ มีอีซาโร่อ่ะดอร่าโน่นนี่นั่น ทำเสร็จแล้วนะคะ คุณจะได้รับกล่องชดช่วงของชาคาทูของน้ำยา elixir ระดับสูงห้าอันหอความทรงจำของช่างที่น่าอัศจรรย์เอาไปสุ่มนะคะ ระหว่างสกิดกับความทรงจำของช่าง แล้วก็หินครอนห้าร้อยอันนะคะน่ะแจกหินครอนแจกกล่องชาคาทูไปเลยค่ะลุย แค่ง่ายๆเองนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมก่อนที่จะมีงานเลี้ยงไฮเดลเนาะงานเลี้ยงไฮเดลวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนนะคะเผื่อใครยังไม่รู้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้แม่บ้านก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ กิจกรรมบอกเลยว่าจุกๆเลยนะคะ อ่ะ เอาละใครอยากจะช่วยสนับสนุนค่าน้ำค่ากาแฟค่าไฟให้แม่บ้านก็สามารถ donate ให้กันได้นะคะเออใส่ไว้ให้อยู่ในคำอธิบายเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมัครสมาชิกช่องหรือว่า donate ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย โอเคสำหรับวันนี้แม่บ้านต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่เด้ออย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ bye bye